สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่งานพรรณไม้งามที่สวนหลวงรเก้านะคะ งานมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบไปดูเลยค่ะว่าจะมี ดอกไม้อะไรบ้างจะในงานจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยจ้า วันนี้เรามากับ เทรน นี่นะคะค่าเข้าคนละสิบบาท ไปแล้ว โอ้ยวันนี้คนมาปั่นเรือเป็ดเยอะมาก ตรงนี้เป็นโซนพันไม้ทะเลทรายนะคะ อุ้ยดูปลีใหญ่มาก หัวใจ เอาใจไปเลย ทุ่งลาเวนเดอร์
เข้าไปก่อน
ไปเข้าไปดูผีเสื้อและแมลง ดูสิจะเจอผีเสื้อไหม นี่ไง เฮ้ยมีมี อะไรถ้ามันบินออกไปแล้วมันจะหนีปะเนี่ยเมื่อกี้มันบินออกไปอ่ะ
ก็อยากให้มันบินออกไปดิ
มันก็บินมันก็บินอยู่ในสวิง
อืม
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ตัวใหญ่ด้วยนี่ อันนี้โอ้ยดูดิ โอ้ โอ้ยอันนั้นตัวเล็กๆเป็นกระจุกเลยเดี๋ยวไปดูตัวเล็กๆเป็นกระจุก
เนี่ยอยู่ดักแด้
ไหน
เนี่ยดักแด้
โอ้ เฮ้ยทำไมดักไม่ใช่นี่กล้วย
มาถ่ายเขาก็ขายอยู่ดักแด้
ว้าย อุ้ยกระจุกนั้นเต็มเลยอ่ะ เยอะเลยเนาะ อุ้ยยังกระตัวแมงป่องเลยเนาะ
นี่ดักแด้
อืม
อันนี้ดักแด้
ตั๊กแตนกิ่งไม้ยักษ์ออสเตรเลีย ดักแด้ นี่ไม่ใช่ดักแด้นี่มันใบไม้เหี่ยว ใบไม้เหี่ยวไม่ใช่หรอ
ดักแด้
เออเออดักแด้จริงๆด้วย
มันอยู่ข้างใน
อืม อันนี้อะไร ไม่คัน
อันนี้ไข่ผีเสื้อเคยเห็นไหมคะไข่ผีเสื้อเม็ดเล็ก
อ๋อ อันนี้จะไปเป็นผีเสื้อหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะทุกชนิดไปเป็นผีเสื้อที่อยู่ในกรงนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปตามหาของกินกันจ้า มา ใครเหนื่อยก็ มีบริการรถรางเนาะ ค่ะ
อะไรเมี่ยงเหรอ
เมี่ยงคำเสียบไม้
เมี่ยงคำอ่ะ
ใช่เอาไหม
อืม ไม่เอาใส่หัวหอมเอ้ยใส่หอมแดง
เมี่ยงคำแล้วบอกเขาได้
โอ้ยคนเยอะนะเห็นไหม
เมี่ยงกลีบบัวอ๋อคิวยาว
เห็นไหม คิวเยอะ